แฟนคลับนะครับร่วมกับแบมแบม GOT7 นะครับมอบชุด PPE กระจายทั่วประเทศนะครับ 28 โรงพยาบาลนะครับนอกจากหน้าตาที่หล่อแล้วเนี่ยใจยังหล่อด้วยนะครับสำหรับแบมแบม GOT7 นะครับร่วมกับแฟนคลับนะครับมอบชุด PPE นะครับสู้โควิด -19 นะครับจำนวน 28 โรงพยาบาลนะครับยังความปลาบปลื้มใจให้แก่บุคลากรทางแพทย์นะครับโดยการร่วมมือกับเหล่าอากาเซ่นะก็คือแฟนคลับของ GOT7 ชาวไทยนะครับจัดตั้งโครงการ PPE นะครับต้านโควิดนะครับ by แบมแบมนะครับซึ่งบริจาคชุด Personal Protective นะครับ Equipment หรือว่าชุด PPE นะครับให้กับห้องปฏิบัติการของโรงพยาบาลต่างๆนะครับโดยส่งมอบให้กับห้องปฏิบัติการแล้วเนี่ยจำนวนทั้งหมด 28 แห่งด้วยกันนะครับ ในโลกของโซเชียลเนี่ยก็มีการโพสต์ขอบคุณนะครับก็มีคนที่ชื่อ Account นี้ชื่อว่าเนเน่แพนเน็ตนะครับก็มีการโพสต์ว่านะครับเนื่องจากโรงพยาบาลคลองใหญ่เนี่ยฝากมาให้ลงขอบคุณนะครับในที่นี้นะครับขอบคุณแบมแบมและแฟนคลับมากเลยนะฮะแล้วก็สำหรับชุด PPE เนี่ยมันสำคัญมากเลยนะครับสำหรับบุคลากรในช่วงนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณจริงๆนะครับถึงความปลอดภัยก็ได้ใช้กันอย่างแน่นอนนะก็เป็นเรื่องดีๆนะจากแฟนคลับและเหล่าอากาเซ่และรวมถึงแบมแบมด้วยนะครับ ซึ่งภาพทั้งหมดนะครับก็เป็น สถานที่ที่แบมแบมและเหล่าอากาเซ่เนี่ยได้บริจาคชุด PPE นะครับก็อาทิเช่นนะครับโรงพยาบาลน้ำโสมนะครับก็ขอบคุณแบมแบม GOT7 นะครับและแฟนคลับนะครับมอบชุด PPE ให้ 2 ชุดให้แก่บุคลากรทางแพทย์นะครับแล้วก็น่าจะมีอีกหลายๆที่เลยนะตามภาพนี้นะครับ รวมถึงโรงพยาบาลต่างจังหวัดนะครับก็อย่างเช่นโรงพยาบาลมะขามนะครับจันทบุรีนะครับโรงพยาบาลเกาะจันทร์ที่จังหวัดชลบุรีนะครับและรวมถึงโรงพยาบาลขลุงนะครับจันทบุรีนะครับและจังหวัดตากนะก็มีหลายโรงพยาบาลจริงๆนะครับแล้วก็โรงพยาบาลพุนพินนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ ซึ่งภาพเหล่านี้นะก็เป็นการโพสต์ขอบคุณนะครับแบมแบมและเหล่าอากาเซ่นะครับที่ได้บริจาคชุด PPE นะก็มีหลายโรงพยาบาลจริงๆนะพยายามบริจาคไปทั่วประเทศเลยนะไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลต่างจังหวัดนะครับก็มีโรงพยาบาลจังหวัดอุดรนะครับโรงพยาบาลพิบูลรักษ์นะครับแล้วก็รวมถึงโรงพยาบาลในจังหวัดระยองก็โรงพยาบาลนิคมพัฒนานะอันนี้พูดง่ายๆว่าทั่วถึงกันตลอดเลยนะครับก็นอกจากยังหล่อแล้วก็ยังมีแฟนคลับที่ใจบุญด้วยนะครับก็ก่อนจบคลิปนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามข่าวสารทางช่องของเราด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ